Road Trip แปด วัน เจ็ด คืนของพวกเรา The Icon Family ก็ได้เดินทางมาถึงหมู่บ้านสุดท้ายกันแล้ว หมู่บ้านนี้มีภูเขาหินล้อมรอบ และมีค้างคาวนับล้านตัวออกมาหากินตอนเย็น แถมค้างคาวจะตรงเวลาอีกต่างหาก บ้านมุงเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก เราเดินทางออกจังหวัดแพร่มาถึงบ้านมุงเนินมะปรางก็เกือบจะเย็นแล้ว เราก็ขับรถมุ่งหน้าไปที่พักของเรา คืนนี้เราจะพักกันที่อิ่มสุขณบ้านมุง สวัสดีคร
สวัสัดีค่
บ
สวัสดีค่
ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ะ
อยู่อำเภอเนินมะปราง บ้าน
บ้านมุงค่ะ
อ่า ข้างหลังของเรานี่คือที่ไหนครับที่พักของเรา
อิ่มสุขแอดบ้านมุง
อือหือบรรยากาศดี อ่ะ เดี๋ยวเราไปรีวิวให้ชมกันว่าเป็นไงครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังที่พักของเราก็จะเป็นภูเขา
นี่ไงด้านหลัง
ไหนลูก
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
<laughs> นี่มันด้านหน้า
ด้านหลัง
นู่นด้านหลังด้านหลัง
นู่นนู่น
ด้านหลังเป็นภูเขานะครับนะแล้วก็มีที่จอดรถ
นั่นเป็น
อยู่
ที่จอด
ที่จอด
ข้างๆเลย
รถอยู่ข้างๆบ้านจะเป็นหลังๆ
รถ นี่คือที่จอดรถ
อ่า จะมีโฆษณาขั้นตลอดเลย ฝั่งนี้โซนนี้จะเป็นห้องข้างล่างและห้องข้างบน ส่วนโซนนี้เป็นไงครับ มีห้องข้างล่าง ส่วนข้างบนเป็นจุดชมวิว อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน
เขายังสร้างไม่เสร็จละมั้ง
ฮะ
ถ้าเรามีชั้นเดียวเขายังสร้างไม่เสร็จละมั้ง
เออ ไม่ มันเป็นสไตล์ เขาเอานี้เอาไว้ชมวิว
มาชมข้างในกันนะคะ
ไปครับ เปิดประตู
อ่า
อ่า ห้องนี้เป็นสำหรับสี่ท่าน อ่ะหนูเลือกก่อน
มีโต๊ะ
หนูจะนอนเตียงไหน ก็คือหนึ่งเตียงนอนได้สองท่านว่างั้น
อืม
อืม
หนูจะนอนกับคุณพ่อ
อ่า และนี่ก็เป็น
โต๊ะนั่งทานอาหารได้
อ่า โต๊ะไม้
นี่ค่ะ
คือสไตล์คือตกแต่งเป็นแบบ
มา
ไม้อบอุ่น
สีน้ำตาล
นะครับ ดูพื้นก็เป็นไม้ อ่า ทดสอบเตียงเหมือนเดิมนะครับ เสียงอะไรคะ โอ้ มันเป็นไม้ไงลูก เราโดดแรงไม่ได้ โอเคพอ
นี่เลยตู้เย็นทีวี
ตู้เย็นใหญ่ด้วยนะครับ ทีวีอะ ทีวีปกติ อ่า นี่นี่นี่สำหรับหน้าหนาว
น้ำหนัก
ผ้าห่ม
มีผ้าห่มเสริม ดูห้องน้ำ ห้องน้ำก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น โอเค
ห้องนี้อินเทอร์เน็ตแรงแน่นอนนะคะ มีเราเตอร์
รู้ได้ไงอ่ะ
นี่มีเราเตอร์ในห้องเลย
โอ้โห ชัวร์ชัวร์
ที่พักนี้ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจุดปลั๊กไฟเยอะดีค่ะ ตรงนี้สองเตียงนะคะ ข้างบนประตูหน้าห้องหนึ่งจุด ข้างเตียงนอนตรงหัวเตียงสองจุด ปลายเตียงนอนที่หน้าต่าง
อ่า โอเคครับ ก็ภายในห้องก็จะประมาณนี้นะ ห้องกว้างอยู่นะครับ กว้างเลย ดัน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 แต่เด็กแอบอีกแล้ว ไปไปชมข้างบนกันลูกไปแล้วบาย หืม
ตรงนี้ชอบชอบค่ะ
อะไรครับ
เขาทำไว้ให้ต้นไม้เลื้อย
อ๋อเป็นซุ้มเหรอ
เออ ใช่เออซุ้ม
เป็นโครงใช่ไหมเพื่อให้ไม้มันเลื้อยขึ้นไปต้องรออีกกี่ปี
มันสีถ้ามันเลื้อยเต็มแล้วร่มรื่น
สักปีหนึ่ง
ล้านปีละมั้ง
เออ ฮะ
ล้านปี
ต้นไม้ไม่ใช่ไดโนเสาร์
อ่าน่า
อ่ะขึ้นไปครับตามขึ้นไป โดยความระมัดระวังนิดนึงนะ นี่นะครับหลังคาก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะอย่างดูดวงตัวอย่างหลังคาบ้านคนอื่น อืม อ่า ข้างหลังเป็นแล้วคลองลำคลอง เป็นบ่อด้วยกันใช้คำว่าบ่อเพราะว่าขุดเอง
อ๋อข้างหลังมีม้านั่งนะคะ
ไหนไหน
นี่
ให้ม้ายืนสิ
นั่งเหอะเมื่อย
เออม้านั่ง <laughs> ไม่ยืน นี่และที่สำคัญคือ background ของเราดิ เป็นภูเขาหินนะ โอ้โห อันนี้ดูจากข้างบ้านประกอบครับว่าเป็นอย่างนี้มี ม้านั่งอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวเขาไม่มี
แล้วก็มีคลอง ก็เราดูที่พักไปแล้วนะครับ อิ่มสุขแอดบ้านมุงแต่ที่จุดเด่นของเขานะครับเขาบอกว่าตอนเย็นจะมีค้างคาวนับล้านล้านตัวเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้
แย่งซีนแย่งซีน
อ่าขโมยซีนนี่มาอ้าวเป็น อักษรใบ้อะที่เขา โบกมือทำท่า ก็คือจริงๆแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูค้างคาวเขาบอกว่านับล้านล้านตัวเลยนะบินออกมาจาก ถ้ำอืมล้านล้านตัวทำไงล้านล้านตัว อ่านะเดี๋ยวเราไปดู ตอนนี้เราอยู่กันที่จุดชมค้างคาวแต่ก่อนที่จะไปชมค้างคาวอันนี้ก็คืออะไรครับ
ค่ะ
เด็กหิว <laughs> อ่านักท่องเที่ยวก็มานะครับมาเริ่มมา รอค้างคาวกันแล้วแต่ตรงนู้นเราจะมีหอหอสูงอยู่ปะเดี๋ยวเราขึ้นไป
ขนาดรั้วยังเป็นค้างคาวเลยอ่ะ
อ๋ออ่ะขึ้นไปขึ้นไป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 จับจองที่ก่อนไป ตอนนี้ข้างหลังของเรานั่นก็คือภูเขาที่ ที่ค้างคาวจะออกมาเห็นลูกกลางไหมครับลูกกลาง อ่านี่ลูกซ้ายลูกกลางลูกเล็กๆที่ต่ำๆน่ะตรงนั้นเป็นถ้ำค้างคาว บูธเวนน่ะรู้จักเปล่าถ้ำค้างคาว
I'm Batman.
เนื่องจากค้างคาวเป็นไง เขาใช้คลื่นอัลตราโซนิกใช่ไหมที่เป็นคลื่นความถี่เฮิร์ตซ์สูงหูมนุษย์เราได้ยินเท่าไหร่ยี่สิบถึงสองหมื่นเฮิร์ตซ์ใช่ไหมครับแต่ค้างคาวเขาใช้คลื่นที่มีความถี่ตั้งแต่ สามหมื่นถึงเจ็ดหมื่นเฮิร์ตซ์หูเราไม่ได้ยินแต่ค้างคาวได้ยิน เขาจะปล่อยกระจายไป เพื่อหาตำแหน่งซึ่งกันและกัน เดี๋ยวดูตรงนู้นตรงนู้น
เขาบอกค้างคาวจะออกมาประมาณห้าโมงสี่สิบนะคะ ตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้วรออีกแป๊บนึง
มันตรงเวลาไหมมันจะตรงเวลาไหมห้าโมงสี่สิบเป๊ะมันออกเลยนะ
อ่า เดี๋ยวรอดูเวลาว่าตรงจริงป่ะ
อ่าเดี๋ยวจับเวลารอดูนะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วนะครับ ใกล้เวลาแล้ว
มาแล้วจริงด้วยจริงด้วย
ห้าโมงสี่สิบเอาสิ
ห้าโมงสี่สิบพอดีค่ะ
ห้า ห้าโมงสี่สิบออกมาเลยเหรอโอ้เวอร์จริงๆอ่ะ นี่งานแล้วนกก็มาไล่จับมันน่ะลูก เฮ้ยทำไมค้างคาวตรงเวลาครับผม
นั่นสิคะต้องมีคน
บ้าบอ
ต้องมีคนปลุกหรือเปล่า
เออ สี่สิบเป๊ะ
นี่นี่บินต่ำด้วยบินต่ำบินต่ำ
บินต่ำ
ค้างคาวไปโรงเรียน
โอ้โห บินต่ำด้วย โอ้ หนูเห็นไหม อ้าวอ้าว อ่าออกมาเป็นสายเลยอ่า อ่า ผ่านไปประมาณสิบห้านาทีนะครับ ฝูงใหญ่ก็บินผ่านไปแล้ว ตอนนี้ก็ยังมีทยอยออกมานะ แต่แบบ ปะปลายเขาเรียกว่าบางๆบางๆแต่เมื่อกี้ตื่นเต้นมากเลย แบบเรียกเสียงฮือฮาจากนักท่องเที่ยวได้ ได้เยอะมากครับ
ใช่
คนก็ไม่
สุดยอด
ที่ตื่นเต้นด้วยเพราะว่าเขาออกมาตรงเวลาด้วยเนาะตามที่ชาวบ้านบอก
ฮะ เออแปลกมาก อันนี้คือ ป้าแม่ค้าที่ขายลูกชิ้น ไปอุดหนุนลูกชิ้นมา เขาบอกว่าค้างคาวจะออกมาประมาณ ห้าโมงสี่สิบนาที ห้าโมงสี่สิบพอห้าโมงสี่สิบปุ๊บเฮ้ยกลุ่มแรกออกมาเลยโหแบบ แปลกมากเขามีนาฬิกาชีวิตมาก
เราอยู่ถึงกลุ่มสุดท้ายอีกแล้ว
อ๋อใช่ใช่เราอยู่ถึงกลุ่มสุดท้ายเพราะว่าเราอยากดูว่าเฮ้ยเขาเนี่ย มันยังมีอีกไหมเนี่ยยังมีอยู่นะครับแต่บางๆบางๆมาก
กล้องอาจจะไม่เห็น
แสดงว่าเขาอาจจะอยู่ลึกมากไงลึกออกตามตัวอื่นไม่ทันเลย เออแล้วอยากรู้ไหมว่าถ้ำตรงเนี้ยเขาออกมาจากไหน เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองไปดูกันโอเค อรุณสวัสดิ์ครับผม
อรุณสวัสดิ์ค่ะ เช้าวันนี้เราจะไปใส่บาตรกันนะคะ
อ่าที่หน้ารีสอร์ทเลยเนาะ
ค่ะ
โอเคเป็นบริการของที่นี่เขาจะจัดเตรียม อาหารไว้ให้ใส่บาตรนะครับไปเราเดินกันไปดีกว่า
หนูเลือกถาดแล้ว
อ๋อเลือกถาดแล้วมีอะไรบ้างของหนูนี่มีอะไรบ้างคะ
ของหนู
มีนม
มีนม
อืมยาสีฟัน
มียาสีฟันคอลเกต
คอลเกตที่ไหนละดาลี่ เมนูหม่ำอะไรครับเนี่ย
เช้าเช้าต้องอะไรอุ่นๆค่ะ จะได้ไม่หนาวค่ะ
มื้อเช้าแบบนี้ต้องเป็นอะไรที่หนักๆข้าว ตามด้วยขนมปัง อืม ข้าวต้ม วันนี้เราต้องจัดหนักๆหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรามีกิจกรรมอีกเยอะ
เดี๋ยวเราจะนั่งรถอีแตนนะคะ ไปชมหมู่บ้านกันค่ะ
ใช่มาที่บ้านมุงนะครับนี่ก็คือเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของเขาก็คือรถอีแตนใช่ไหมเราก็จะ ขับไปเที่ยวรอบๆรอบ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 ที่ไหนสวยแวะที่นั่นอ่าเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรบ้างเด็กว่าไงครับ
แวะ อ่ะ
ไอคอนครับ โอ้นึกว่าเครื่องบิน วันนี้นะครับเราได้น้องโจ้นะครับมามาเป็นพลขับให้เรานะครับเด็กๆๆโอ้โหนั่งห้อยขากันด้วยเหรอโอ้โห โอ้ เน่เราออกจากอิ่มสุขณบ้านมุง จุดแรกเราจะไปไหนครับเนี่ย
วัดบ้านมุงฮะ
วัดบ้านมุงอ่าวัดบ้านมุงที่มีค้างคาวออกมาใช่ไหม โอเคโอเค สบายสบายฮะวันนี้ สองข้างทางเราก็จะผ่านรีสอร์ท นะครับ จุดแรกที่เราจะไป ก็คือวัดบ้านมุง วัดที่เมื่อวานนี้ค้างคาวเขาออกมาอ่าตอนนี้ค้างคาวเขาค้างคืนอยู่ที่ในถ้ำนั้นที่วัดบ้านมุงนะครับ ผมกระเด้งนิดนึงนะฮะ โอ้โหกระเด้งอยู่นะครับโอ้ย ลำบากจริงแล้วครับโอ้โห โอ้ย ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่หน้าปากทางเข้าถ้ำนางสิบสองถ้ำนางสิบสองคุ้นไหมตอนเด็กๆจะมีหนังจักรจักรวงวงนะครับ ตื่นเช้ามาเราต้องมาดูรู้จักไหมครับหนังจักรจักรวงวง เด็กงงเด็กงง <laughs> ก็คือนางสิบสองเนี่ยเป็นเรื่องราวลูกสาวของเศรษฐีสิบสองคนนะครับได้ดีไปเป็นพระมเหสีแต่จริงๆแล้วเบื้องหลังมีนางยักษ์คอยกำกับอยู่นะครับแล้วก็ถูกนรเทศออกจากเมืองมาอยู่ในถ้ำถูกควักลูกตา ทั้งสองข้างเลยนะยกเว้นคนที่สิบสองเขาจะถูกควักลูกตาแค่ข้างเดียวอ่าแล้วเขาก็ ท้องไงคลอดลูกออกมาประทังชีวิตตัวเองด้วยการ กินลูกของตัวเองยกเว้น คนที่สิบสองอ่าลูกชายของคนที่สิบสองชื่อว่าพระรถเสนและแล้วก็มีประวัติอีกมากมายนะครับที่พระรถเมลีนะถ้าใครสนใจก็ไปอ่านได้ไปเดี๋ยวเราไปเข้าถ้ำกัน
นี่อ่านตรงนี้เลยอ่านตรงนี้เลยกดพอดแล้วก็อ่าน
ตรงนี้เหรอลูกนี่ไงอันนี้เป็นประวัตินะครับถ้านักท่องเที่ยวมาก็ลองมาหาอ่านก่อนตรงนี้ได้ งั้นเดี๋ยวเราไปสำรวจถ้ำกันจุดแรกตรงนี้ก็ไหว้พระก่อนนะครับ
เออ
เออโอเค
เออ
ฮึบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที่พื้นนะครับก็จะมีขี้นก ต่างๆนานาอยู่ นะเดี๋ยวเราเดินมา อ้าว แค่นี้เองเหรอ มีอะไรข้างในก็มีเท่านี้ ไม่มีอะไรนะครับในถ้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็ถ้ำไม่ได้ลึกมาก
ไป ใช่มาเดี๋ยวแต่ คือเนี่ยอยากฝากนักท่องเที่ยวนะครับว่าเรามาแล้วเราเราไม่ควรมาเขียนอะไรให้มันเลอะเทอะอ่ะใช่ไหมมันเลยดูแบบเลอะเทอะเลย เรามาต่อกันที่ถ้ำหลวงพ่อบุญมีนะครับถ้ำนี้เขา จริงๆปิดแล้วเพราะว่าตามประวัติเนี่ยเขาบอกว่าข้างในเนี่ยอ่ามีเหล็กไหลด้วยเขาก็เลยต้องปิดเพื่อว่าเฮ้ยเดี๋ยวคนเข้าไปแล้วหลงถ้ำเขาบอกถ้ำนี้ลึกมากหลวงพ่อบุญมีเนี่ยเขามาธุดงค์แล้วก็มาจำพรรษาแล้วก็มาปักหลักอยู่ตรงนี้แหละจนเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้านที่นี่นะครับจนท่านมรณภาพไปก็คือตั้งชื่อถ้ำตรงนี้ตาม ชื่อของท่าน
ไม่เห็นลอยได้
เฮ้ย โอ้นี่มันเกือบชนกันแล้วนะหินตรงนี้นะ มันเป็นหินงอกกับหินย้อย ที่แบบ เกือบชนกัน
มาอยู่หลายล้านปีแล้วอะ
แต่มันตายแล้ว อะไรนะคะ
มาอยู่หลายล้านปีแล้วกว่าจะขึ้นมาได้ขนาดนี้
ใช่ใช่หลายหลายปี
จันมีคนหยอดเยอะเลยอ่ะ
อ้าวล้ม ล้มโถเอ้ยไป
นี่หนูไม่ได้แกล้งนะหนูพูดอันนี้หนูล้มจริง
อ๋อนึกว่าการแสดง
เดี๋ยวเราจะไปชมจุดตรงที่ค้างคาวบินออกมานะคะ
ถ้ำค้างคาวเหรอ นี่รูนี้ครับที่ค้างคาวออกมา เราก็ดูอยู่ห่างๆนะ เราไม่ควรเข้าไปใกล้ๆ เพราะว่าอึค้างคาวมูลค้างคาวดีกว่า เรียกว่ามูลค้างคาว มันก็จะมีกลิ่นแล้วก็ก๊าซที่ที่ถ้าเราสูดดมเข้าไปมากๆ ก็จะเป็นอันตรายกับ แต่ตรงนี้รู้ไหมว่าขี้ค้างคาวเนี่ยโอ้มันมีประโยชน์มาก มันเอาไปเป็นปุ๋ยใช่ไหมครับ ดังนั้นเขาก็เลยมีสัมปทานในการเก็บขี้ค้างคาวด้วยนะ เมื่อกี้น้องโจ้ให้ความรู้เกี่ยวกับถ้ำค้างคาวไปว่าเฮ้ยที่มีสัมปทานแล้วรายได้ดีด้วยนะ
ใช่ฮะ
เออ กระสอบปุ๋ยใช่ไหมครับ
ใช่กระสอบปุ๋ยครับ
สี่สิบ
เอ่อประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ โลฮะ สี่ถึงห้าร้อย บาทครับ
เห็นไหมแล้วเก็บทีนึงเดือนสองเดือนเนี่ยได้เยอะแค่ไหน
อ่าประมาณหก หกล้อหนึ่งอะฮะหกล้อหนึ่ง
น่ะรถหกล้อคันนึงอ่ะคิดดูโอ้โหหรือไง
หกล้อหนึ่งประมาณครับ ทุกอย่างนี้จะเข้าเอ่อกองทุนหมู่บ้านทั้งหมด
อ่า
ใช่ครับเอาเงินมาพวกนี้มาเข้ากองทุนหมู่บ้านทั้งหมดเลย
อืม อ่าฮะแล้วก็มาพัฒนาหมู่บ้านเราเป็นสิ่งที่ดีมาก
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็เลยครับ
สองข้างทางที่เราผ่านมีที่พักหลากหลายรูปแบบใกล้ชิดกับธรรมชาติ อีกที่หนึ่งที่สะดุดตาเรามาก ถ้ามีโอกาสก็อยากจะมากางเต็นท์สักครั้งหนึ่งเพราะว่าวิวสวยงามมาก สตาร์ทเลยครับไป
ก่อนดีๆนะ
เกาะยังไงเกาะไง
มันยังไม่
เอาเอาไหวไหม การที่เราได้ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วิถีชุมชนทำให้เราได้เห็นถึงอะไรหลายๆอย่าง ทั้งคนในชุมชนช่วยกันดูแลรักษาทรัพยากรหลักของชุมชน และวิถีการดำเนินชีวิตจากอดีตสู่ปัจจุบัน การปรับเปลี่ยนชุมชนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว คนในชุมชนมีการสร้างงาน มีรายได้ และย้อนกลับมาพัฒนาชุมชน แบบนี้ก็จะทำให้ชุมชนนั้นแข็งแรง และเติบโตยั่งยืนต่อไปทริปของพวกเรา The Icon Family ก็คงจะจบใน อี พี นี้ หากชื่นชอบในกิจกรรมครอบครัวของพวกเรา ก็อย่าลืมส่งกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ และทริปหน้าเราจะพาไปทำกิจกรรมที่ไหนอีก ก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ